สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะพาทุกคนย้อนอดีตค่ะ เราจะทำผัดหมี่สีชมพูกันค่ะ คิดถึงบรรยากาศงานวัดสมัยก่อนนะคะ ไม่ว่าใครก็ต้องชอบทานแน่ๆเลยค่ะ ผัดหมี่สีชมพูแบบนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากแช่เส้นหมี่เลยค่ะ ใช้เส้นหมี่ไวๆ1ถุงค่ะ 1ถุงก็จะมี180 กรัมนะคะ แช่ไว้3นาทีค่ะ จากนั้นนำขึ้นมาสะเด็ดน้ำแล้วพักไว้นะคะ ต่อไปไปเตรียมหั่นเต้าหู้ค่ะ ใช้เต้าหู้กระดานสีขาวนะคะ หลังจากล้างทำความสะอาดแล้วเรานำมาหั่นเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะคะ เวลาเพื่อนๆเลือกซื้อเต้าหู้ให้เป็นสีขาวทั้งหมดนะคะ ถ้ามีคราบสีเหลืองติดอยู่แสดงว่าเต้าหู้นั้นเก่าค่ะ ถ้าได้เต้าหู้เก่ามาเขาจะมีกลิ่นและมีรสเปรี้ยวค่ะ ทำให้ไม่อร่อยนะคะ ต่อไปก็หั่นต้นหอมเตรียมไว้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีใบกุ้ยช่ายก็ใช้แทนกันได้ค่ะ ตามด้วยสับหอมแดงเตรียมไว้เลยค่ะ สับกระเทียมด้วยนะคะ ต่อไปไปเจียวกากหมูกันค่ะ เราจะใช้น้ำมันหมูเพื่อที่จะทอดเต้าหู้นะคะ การทำกับข้าวไทยอาหารไทย ถ้าได้น้ำมันหมูก็จะมีความหอมค่ะ และน้ำมันหมูเป็นไขมันดีด้วยนะคะเพื่อนๆ และเดี๋ยวกากหมูที่ได้เราจะเอามาโรยผัดหมี่ของเราด้วยค่ะ จะเห็นว่าน้ำมันออกมาเยอะมากเลยนะคะ เจียวกากหมูให้ได้สีประมาณนี้ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ จะมีความกรอบค่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่งน้ำมันเก็บไว้ใช้สักครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วอีกครึ่งหนึ่งเราจะไปทอดเต้าหู้กันค่ะ และวิธีทอดเต้าหู้ไม่ให้ติดกระทะ เพื่อนๆต้องรอน้ำมันให้ร้อนจัดๆก่อนนะคะ และอย่าเพิ่งคนค่ะ ระหว่างนั้นรอให้เขาเซ็ตตัว แล้วถึงจะคนนะคะ แค่เขี่ยๆให้โดนน้ำมันทั่วถึง แล้วรออีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เขาก็ร่อนไม่ติดกระทะแล้วนะคะ รอให้เหลืองสักนิดนึงค่ะ ทอดให้เหลืองประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ถ้าทอดนานมากกว่านี้จะทำให้เต้าหู้เราเหนียวนะคะ จากนั้นไปเตรียมไข่เจียวกันต่อเลยค่ะ ใช้ไข่ไก่ 3 ฟองนะคะ หยอดน้ำปลาไปนิดนึง แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ ไปทอดเลยค่ะ ใช้น้ำมัน 1 ช้อนนะคะ กลิ้งน้ำมันให้ทั่วกระทะค่ะ แล้วหยอดไข่ลงไปแบบนี้ ระหว่างนี้อย่าใช้ไฟแรงนะคะ พอไข่เซ็ตตัวเราก็จะม้วนไข่ค่ะ เราจะม้วนเพื่ออะไรหลายคนสงสัยใช่ไหมคะ ม้วนเพื่อเวลาเราหั่นจะได้หั่นง่ายค่ะ เสร็จแล้วนำไปหั่นเตรียมไว้เลยค่ะ เราจะเอาไว้โรยหน้านะคะ ตอนนี้เราได้เตรียมส่วนผสมเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงกระทะกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหอมแดงสับนะคะ ระหว่างนี้อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ สำหรับสูตรและส่วนผสม วางไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปตรงคำอธิบายนะคะ เพื่อนๆสามารถกดดูได้เลยค่ะ เจียวให้มีกลิ่นหอมแล้วใส่เต้าเจี้ยวลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ สำหรับน้ำมะขามเปียกก็ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของแต่ละบ้านนะคะ ต่อไปเป็นน้ำตาลค่ะ ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใช้ 2 ช้อนกำลังดีเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา 2 ช้อนค่ะ เพราะเต้าเจี้ยวก็มีความเค็มอยู่แล้ว จากนั้นเราจะใส่ซอสสีชมพูได้เลยนะคะ ซอสเย็นตาโฟครึ่งถ้วยค่ะ ตามด้วยหัวกะทิ 1 ถ้วยตวงค่ะ พอคนเข้ากันดีแล้วใส่เส้นได้เลยค่ะ คนคลุกเคล้าเส้นเดี๋ยวเส้นเขาจะดูดเอาน้ำสีชมพูเข้าไปในเส้นนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแฉะค่ะ พอแห้งประมาณนี้แล้วเราจะใส่เต้าหู้ทอดลงไปก่อนเลยนะคะ ตามด้วยถั่วงอกกับต้นหอมได้เลยค่ะ เสร็จแล้วโรยไข่เจียวกับกากหมูได้เลยค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ พร้อมทานได้เลย เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำดูค่ะ ผัดหมี่สีชมพูทำง่ายและอร่อยด้วยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่คิดจะทำขาย สูตรนี้สามารถทำขายได้เลยนะคะ ที่สำคัญต้นทุนไม่สูงมากด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยค่ะ และอย่าลืมไปลองทำนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำอาหารนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ